ห้ามเกินเขตเก้าอี้ตรงนี้นะครับห้ามเกินมา ห้ามเกินเขตนี้ห้ามเกินเขตนี้ เกินเก้าอี้มานะครับห้ามเกินมาเนี่ย ห้ามเกินห้ามเกิน ห้ามเกินครับ
เอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อยู่ในแดนของ ผู้ปกครองเตะมาแล้วครับอ๋อพิเศษนะครับอ๋อ ส่งไปนะครับโอ้โหแมสซี่ครับเบอร์22นะครับใส่แดงขาวรองเท้าเขียวนะครับตอนนี้ เตะทางด้านตรงกลางนะครับมีไหมเอ่ยสวนโอ้โหหลุดมือเลยผู้ปกครอง ยังจับคู่นะครับมองหาเพื่อนส่งผู้ปกครองส่งแมสซี่เรานะครับตัวจริงนะครับ ส่งมาด้านปีกซ้ายนะครับปีกซ้าย ถือไว้ยังลูกยิงโอ้โหลูกนี้ไม่เข้าครับ วันนี้พิธีกรโฆษกอาจเสียงกันไม่ดีเท่าไหร่นะครับต้องทนฟังหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเสียงปกติจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ วันนี้กองกลางครับมาด้านปีกขวามาปีกขวาโอ้ลูกนี้ไม่น่าครับ
พอมองเห็นเปล่า
ผู้ปกครองได้ลูกเลี้ยงบอลมาเอาด้านปีกไม่พ้นครูนะครับครูได้บอลเลี้ยงด้านกองกลางครับ เอาด้านปีกขวาของผู้ชมแต่ลูกนี้โอ้ หลุดออกด้านหลังไปนะครับ ถ้าผู้ปกครองจะได้เตะบอลในแดนตัวเองครับ
ไหนไหนอ๋อ
นะครับผู้ปกครองตั้งเตะมองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับโอ้โหโอ้โหครับ โอ้ลูกนี้แน่นอนครับ แอสซินแจกแล้วนะครับ ผู้ปกครองมองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับไม่มีไหมโอ้โห โอ้ลูกนี้ยิง ครับ20 นาทีนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังก็20 นาทีนะครับ
20 นาทีแล้วเหรอ
ยัง
ครึ่งละ20แล้ว
คุณจวบคุณจวบ ตกลงแล้วเบอร์3มัน
เร็ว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 
ผู้ปกครองได้บอลนะครับโอ้เลี้ยงมานะครับมองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับอ้าวมีการโอ้โหนะครับสับซ้ายสับขวานะครับยืนล่อหลอกนะครับโอ้ผู้ปกครองนี่แน่นอนจริงนะเห็นบอกว่าซ้อมทุกวันเลยนะครับ ได้บอลนะครับผู้ปกครองได้บอลเลี้ยงมาส่งให้เพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า มองขวาเอาหน้า ไม่หลุดนะครับเอาหน้าปีกขวานะครับ เนี่ยครับ ประตูสุดเซ็งเลยนะครับคนนี้ครับฝั่งผู้ปกครองคนนี้ใช้ เนี่ย ผู้ปกครองอยู่ในกองบอลอยู่ในเท้าตัวเองมองหาเพื่อนร่วมทีมส่งด้าน ไม่มีส่งนะครับวันนี้ยังไม่ส่งเลยนะครับ ดูได้บอลนะครับ
โน่นเปลี่ยนตัวแล้วนะของเราแล้ว เขาเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว
วันนี้ออกไปนะครับโดนเท้าทางฝ่ายครูนะครับ ต้องได้ มงด้านปีกขวานะครับส่งบอลมาผู้ปกครองได้บอลมองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับ ส่งโอ้ลูก โอ้โหเกือบโดนหัวผมนะเลย เปิดว่าผมหลบทันไม่ใช่
อะไรพออะไรพอทำอะไร
อาชีพเก่านะครับ
พอมา
หลบอย่างเดียวนะครับผม
เอาไปเจี๊ยบเกียร์บอลอยู่ไปเจี๊ยบเกียร์นี่อยู่กินเลยลูกกินเลยไม่ต้องป้อนไปเจี๊ยบ
ครูได้บอลนะครับออกหน้าปีกซ้ายส่งปีกซ้ายยิงยาวลูกนี้โอ้โหเลยไปนิดนึงอาจารย์กิติศักดิ์นะครับ ล้ำหน้าไปนิดนึงนะฮะถ้าช้านิดนึงอาจจะได้นะครับ และผู้ปกครองได้บอลนะครับ เตะโด่งมาโอ้โหแล้วนี่โอ้โหเข้าไปแล้วครับเกือบเข้าถังน้ำแข็งนะครับ
เดี๋ยวก็ถังแล้วแข็ง
ได้บอลนะครับคุณวินได้บอลนะครับคุณแป๊ะส่งคุณวิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียวโอ้ไม่พ้นครับผู้ปกครองบอลได้บอล
หลบไป
โอ้โหธินราชแรงดีฮะแรงดีช่วงนี้ ไปกินข่าวไปกิน KFC ทุกวันเลยครับ ธินราชแรงดีฮะ เด็กโตโอ้โห ผมว่าจะย้ายประตูนี้เข้าเลยครับเมื่อกี้ ออกด้าน กองหลังถึงด้านปีกซ้ายของกองกลางไม่พ้นเท้าผู้ปกครองนะครับอันนี้เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บกับเวลานะเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการกระชับสัมพันธ์นะครับระหว่างกลุ่มผู้ปกครองนะครับ
เรามีสอง
นะครับ กิติศักดิ์ได้บอลออกด้านปีกขวาประจวบโอ้โหเมสซี่ไม่ทันนะครับประจวบ หลอกล่อด้านปีก ส่งด้านนะครับส่งด้านปีกซ้ายนะครับโอโดงมาแล้วครับ โดงโอ้ บอลเล่นะครับลูกนี้แน่นอนมาก ได้ยินข่าวว่าผู้ปกครองซ้อมทุกวันเลยนะครับแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่พ้นนะครับไม่พ้นโอ้โห นั่นแน่นอนนะครับ ครับสำหรับอนุบาลเมื่อสักครู่จะมีการมอบเหรียญรางวัลนะครับโดยท่านรองผู้ว่าการนะครับอาจารย์ธัญการจะเป็นคนมอบเหรียญเองนะครับ ยิง ลูกนี้10 หลาไม่เข้านะครับ ก็ยังเตะด้านบนซ้ายนะครับ มองหาเพื่อนร่วมทีมลูกนี้ออกหลังนะครับ กองเชียร์อยู่ในเขตนะครับอยู่ในเขตด้วยนะครับ นะครับ เรากลับมาที่สนามอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผู้กอง โอ้โห เห็นไหมเชื่อคุณหมูยังนะครับลูกมันแรงนะครับ ลูกแรงจริงๆนะครับ นะครับ สับหลอกไปลูกนี้โยนโอ้โห ไม่พ้นอาจารย์ธีรนาถครับ คนนี้แน่นอนนะ ตอนนี้ช่วงนี้กลับเลยครับลูกนี้ไม่ผ่านเท้าครูครับแมสซี่ลงหาเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยครับ อ้าวลองตรงนี้ นี่ไม่โอ้โหไม่พ้นเท้าผู้ปกครองนะครับ ไม่เข้าครับ ออกไปเข้าเท้าที่เชื่อนะครับดูแลตัวเองนะครับสับเท้าหลอกซ้ายหลอกขวาโอ้โหแน่นอนนะครับ โอ้โหไม่เชื่อเลยไม่เชื่อนะครับ ลูกนี้ ตอนนี้ยังนำมาอยู่นะครับผู้ปกครองนำมาอยู่1-0นะครับ
บังหน้าไว้บังหน้า พี่เปียก พี่เปียก เอาน้ำให้เมียน้อย
ลูกนี้ออกหลังไปครับ โดนเท้าผู้ปกครองครับ ตอนนี้
บังบังบัง
ครูได้เตะนะครับเตะ
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวนะ
เตะด้านปีกซ้ายนะครับ เป็นลูกฟาวนะครับเบอร์7นะครับได้บอลโอ้โหผู้ปกครองได้บอลโอ้โห ขนาดชุดเต็มที่นะครับดูการสับโอ้โหสับเท้านะครับถ้าแต่งชุดเต็มที่จะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหอันนี้ไม่ได้ตั้งใจมานะครับแต่บังเอิญว่าผ่านมาพอดีเลย
โป๊ะ อืม
จัดไปแม่จัดไป นั่งได้สิ นั่งได้
ผู้ปกครองได้บอลแล้วครับมองหาเพื่อนร่วมทีมส่งไปนะครับยิงยาวลูกโอ้โห โอ้โห
เผากินอะไรอ่ะเผา ได้นาน
ครู ตอนนี้1-0นะครับ
ไม่เทใส่หลอดเอา
อ๋อได้ที่ครับ นะครับ1-0นะครับครูนำไปแล้วนำผู้ปกครองไปแล้วครับสับเท้าขวาซ้ายขวาโอ้โหครับโอ้โห โอ้โหสับซ้ายขวาโอ้ ไม่นั้นมีเฮนะครับลูกนี้ โอ้โหนะครับ ถ้าตื่นเช้ากว่านี้มีเฮนะเบอร์22 เนี่ย
ขาถลอกอ่ะ
อันนี้ตื่นสายไปนิดไม่มีเฮ ซ้ายขวาสับโอ้โหไม่ผ่านไม่พ้นเท้าผู้ปกครองของบอลอยู่โยนมาไม่ผ่านเบอร์7นะครับครูได้บอลเป็นส่งด้านปีกซ้ายปีกซ้ายส่งแล้วตรงกลางไม่ผ่านนะครับอ้าวแมสซี่ได้บอลอยู่โอ้โหลูกนี้เข้าหลังนะครับ ถ้าเป็นผมผมเป่าฟาวนะครับแต่ไม่เป็นไรนี่ เหลืองโอ้โห
ระวัง
มาแทบมองไม่ทันแล้ว คุณอย่าทำติดการให้ผมเลยครับคุณเบอร์22นะครับ ผมมองผมพลาดไม่ทันครับ ผู้ปกครองมองหาเพื่อนร่วมทีมนะอ้าวไม่พ้นเท้าครูได้บอลของบอลไปส่งด้านปีกขวานะครับ
เอ้ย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 
โอ้โหนะครับ ยังไม่พ้นครูยังจะครองบอลอยู่ครับอ้าวเท้าอ้าวกลับขวาโอ้โห
โอ้โห
มีชน โอ้แน่นอนมากเบอร์22โอ้โหเบอร์22นี่แน่นอนจริงๆหันหลังเตะเลยนะครับ โอ้โหแสดงว่าอยู่บ้านทำบ่อยแล้ว ส่งยาวอ้าวไม่พ้นเท้าผู้ปกครองครับบอลของบอลอยู่ของด้านปีกขวายิงไม่ยิงยิงไม่โอ้ไม่พ้นครูของบอลอยู่ สีส้มนะครับคุณไอซ์สีส้ม คุณไอซ์ครับพี่แก้ว อาพุ่ง
โอ้ขอเปลี่ยนอีกแล้ว
เอาแบบนี้มันร้อนไม่ไหว
เหนื่อยกันนะเนี่ย
สีส้มระวังคะแนนเสียนะครับ กลับมาด้านสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ เสียงเห็นนะครับเพราะว่าเราไม่มีการถ่ายทอดสดนะฮะ
มาแล้ว
เพราะว่าช่องไม่ว่านะครับช่องอยู่ไหนไม่รู้นะฮะเราไปติดต่อไม่ได้นะครับ
ระวังหงายนะลูกพาเอ้ย
ช่องถ่ายทอดรายการอื่นเยอะไปนะครับก็เลยเราไม่มีโอกาสได้ออกช่อง3นะครับ
เออนั่นแหละต้องให้กินไอพี่
ผู้ปกครองของบอลอยู่นะครับมองหาผู้อยู่ด้านปีกขวาปีกขวาส่งมาโดนเท้าครูออกไปนะครับ กลัวคะแนนจะเสียกันนะครับ ผู้ปกครองกองบอลอยู่ในแดนของครูนะครับเตะลูกนี้ ไม่เข้าไม่เข้า โอ้โห ในตัวหลังพ่อ ไปดูเท้าตัวเองครับโอ้โหนี้ไม่เป็นไร
เมฆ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 
ขวาสับหน้าที โดน ออกมาแล้วครับเบอร์22ได้บอลอีกฝ่ายคุณได้บอล ส่งไม่ส่งไม่พ้นครับผู้ปกครองครองบอลอยู่นะครับตรงนี้ออกไปครับ
บาดเจ็บกันเป็นแถวเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้นะครับผู้ปกครองเปลี่ยนได้เลยนะครับ
อืม
เหลืออีก5 นาทีครึ่งแรกนะครับจะหมดนะครับอีก5 นาทีนะครับ ดูนะครับเบอร์22โอ้โหแน่นอนครับ
โชว์เมฆเมฆ
ยืนซ้าย ส้นซ้ายยืนขวาส้นขวา
ประตูเหนียว
หันหลังโอ้โหแน่นอนครับ เทคนิคเยอะเหลือเกินคนนี้
ไม่ใช่ประตูเหนียวประตูแข็งมาก
ผู้ปกครองได้บอลนะครับ ส่งยาวเพื่อลูกอยู่ด้านปีกขวาได้บอลยิงไหมใครไม่เอ่ยยิงโอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้โห
ผู้ปกครองได้ส่งบอลนะครับในแดนของครูนะครับเตะลูกด้านขวานะครับ ด้านปีกขวานะครับโอ้โห ยาวนะครับลูกนี้ยาวมาโอ้โหมาแล้วเบอร์12 มีหรือเปล่ามีครับ
ตายตายตายโดนลุมแล้วโอ้โอ้
เมฆแข็งมาก เมฆแข็งมาก เมฆแข็งมากแข็งมาก
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ส่งมาเลยนะครับ ยังอยู่ในแดนของครูของบอลอยู่นะครับเตะโด่งนะครับไม่พ้นนะครับ22นะครับครูได้บอลอยู่มองหาผู้ร่วมทีมนะครับออกซ้ายยิง เสียส้นหลังเสียรองเท้าหลุดอีกหน่อยนึงโอ้ยลูกนี้เจ็บครับ มีเฮตลอดครับเบอร์22
แม่ทำได้ยังไงเนี่ย
แม่ขอดูเบอร์
ครับลงนะครับไปด้านปีกซ้ายของ
เตะขาพับเลย
ผู้ปกครองนะครับ
ระวัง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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบเกือบเกือบ
นิดเดียวนิดเดียววันนี้ครูยังไม่อยู่นะครับ
สู้ไม่สู้
ที่เราถึงนะครับ
สู้สู้สู้
มี เหลือ
สู้สู้สู้
ประมาณ4 โมงอ่ะ ประมาณ3 โมงครึ่ง4 โมง
4 นาทีครับ
ค่ะ
วันนี้ลูกออกข้างไปนะครับ แชร์บอลนะครับคุณแม่เตรียมตัวไว้เลยนะฮะแชร์บอลนะครับ
ผู้ชายพาผู้หญิงไปใช่ไหม
วันนี้ บอกว่าขอล้างตาหน่อยนะครับปีที่แล้วรู้สึกจะแพ้เยอะนะ
เราแพ้เขาเหรอปีที่แล้ว
แพ้เหรอ
แพ้สิ
คุณครูผู้หญิงนะครับเตรียมตัวลงด้วยนะครับทั้งอนุบาลและประถมนะครับรวมกันแชร์บอลหญิงนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
ปีที่แล้วชนะ
ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับพลนะครับ
เร็ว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 
ของบอลนะครับปีกซ้าย
เร็ว
ปีกซ้ายโอ้หาเพื่อนร่วมทีมโยนไม่โยน
ชนะทั้งบอลทั้งแชร์บอลปีที่แล้วอ่ะ
โยนเลยนะครับไม่โยนพ้นเลย
เราอ่ะ
ไม่พ้นอยู่แชร์บอลของด้านปีกตรงไหมครับไม่ตกโอ้โหแน่นอนมากครับที่นี่
เขาแน่นอนมากเลยนะคะเขียวเขาแน่นอนเลยยิง
โอ้โหเทคนิคเยอะนะครับ
ขนาดหมดเวลาแล้วกรรมการยังไม่เป่าสักทีปีที่แล้วอ่ะ
มาแสดงเทคนิคอังกฤษมานะครับ
กรรมการก็เออเลยนะ
โอ้แน่นอน
โอ้
ถ้าเขียว
โอ้
โอ้โห ผมบอกแล้วหันหลังแล้วหลัง ส่งเลยนะครับคนนี้แน่นอนนะครับ
อุ้ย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 
เตะซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผมปกครองไม่ทัน โอ้โห โอ้โห แน่นอน
มันยังไงเนี่ย
ผมอยากจะเรียนลูกหันหลังเอาเท้าส้นเท้าเจาะไปอีกเหมือนกันลูกนี้เรียนยากไหมเนี่ย
พ่ออยู่
ผมจะ
โป้งโอ้ยนิดเดียว
หน้าตาดียิงแม่น
เฮ้ยขายาวลงมาสกัดขาพี่สกัดขาขายาวมาแล้ว
เบอร์3สู้สู้เบอร์3สู้สู้ เบอร์3สู้สู้เบอร์3สู้สู้ ของคู่ของคู่
คุณเจี๊ยบกินอะไรมาเนี่ย พอเบอร์3มาเปลี่ยนเลย ขอซื้อตัวเบอร์3ต่อหน่อย
หมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้โห
รองเท้าหลุดเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วพื้นรองเท้าไปแล้ว
เห็นเป็นบอลจริงนะครับนี่เราจริงเลย
เข้าพวกแข็งจริงไหมอะไรลอย
อะไร
เดี๋ยวเรามาดู
อะไรหลุด
ไปแล้
เฮ้ยไหนดูดิ
หลุดจริงๆ
ส่งสวยๆโอกาสเลย
ไอ้เราก็คิดว่าบอลไอ้มัน
แชร์บอลนะครับ
ทำไมบอลเข้าไป
คุณแม่เตรียมตัวนะครับแชร์บอลนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เลยนะครับ
ไปหมดเลย
โอ้โห
ซื้อใหม่ซื้อใหม่บอกเมียวันนี้อัดฉีดเลยซื้อไว้เลยปีหน้า